สวัสดีเจริญพรครับ กระผมพระสหรัฐจันทสโร นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ในวิดีโอนี้กระผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปพบกับ ประสบการณ์ในการสังเกตการสอน ณ โรงเรียนเขาพังไกร ตำบลเขาพังไกร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมได้ต่อจากนี้ครับ เจริญพร โรงเรียนเขาพังไกร ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลเขาพังไกร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช รหัสไปรษณีย์ แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบสอง นครศรีธรรมราช พัทลุง ตราโรงเรียนเขาพังไกร เป็นตราสัญลักษณ์อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีกระทรวงศึกษาธิการ ประวัติโรงเรียนเขาพังไกร โรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์ ประกาศเปิดโรงเรียนสาขาตำบลเขาพังไกร โดยจัดการเรียนการสอน ในศาลาการประเรียน วัดคีรีหัสจรรย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศเปิดโรงเรียนใหม่ ชื่อโรงเรียนเขาพังไกร ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถาน หนึ่งร้อย ปี กระทรวงศึกษาธิการ พันธกิจ ด้านคุณภาพและมาตรฐาน หนึ่ง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในการเรียนการสอน และมีคุณภาพ ปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มศักยภาพ และมีประสิทธิภาพ สอง จัดหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้ภูมิปัญญาไทย เพื่อการพัฒนาศักยภาพ การเรียน โดยปัจจัยองค์รวม ปัจจัยสนับสนุนกระบวนการวิจัย สาม พัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษาโดยใช้การเรียนเป็นฐาน และใช้หลักการบริหารคุณภาพ โดยองค์รวมทุกคนมีส่วนในการบริหารและจัดการ สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ สุนทรียภาพ และลักษณะนิสัยด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา ห้า พัฒนาคุณภาพจัดการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานโรงเรียนดีใกล้บ้าน ด้านคุณธรรม จัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ และพฤติกรรมประชาธิปไตย ให้ผู้เรียนปลอดจากสิ่งเสพติด ด้านสืบสานภูมิปัญญาไทย พัฒนาโรงเรียนให้มีบรรยากาศทางกายภาพและวิชาการ ให้เป็นอุทยานการศึกษา โลกแห่งการเรียนรู้ และสังคมแห่งภูมิปัญญา โดยใช้ภูมิปัญญาไทย ด้านเทคโนโลยี จัดระบบเครือข่ายการบริหารและการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี ให้ผู้เรียนทุกคนมีความรู้พื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ปรัชญาโรงเรียน ปัญญายะปริสุทธชติ คนย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญา สีประจำโรงเรียน ขาวและเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์พรทิพย์ อุปถัมภ์ บรรยากาศการสังเกตการสอนและบรรยากาศภายในโรงเรียน ขอเจริญพรขอบคุณ คุณครูสิทธีเกตนิ่ม คุณครูพี่เลี้ยง ที่อำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำตลอดการสังเกตการสอนในครั้งนี้ และขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนเขาพังไกร นักเรียน และคณาจารย์ ตลอดจนถึงอาจารย์ประจำหลักสูตร สังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช
ครุศาสตร์ภูมิใจในศักดิ์ศรี บารมีพุทธธรรมนำศึกษา